ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อว่าเจษดา หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า ไอ้เจต เจตเป็นลูกชายคนเดียวของแม่ชื่น หญิงชราผู้ยากไร้แต่ใจบุญ แม่ชื่นเลี้ยงเขามาด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตา แต่เจตกลับไม่เคยสำนึกบุญคุณแม่เลยแม้แต่น้อย ทุกเย็นเมื่อแสงตะวันลับขอบฟ้า เสียงตะโกนด่าทอก็ดังลั่นออกมาจากบ้านไม้โทรมหลังเล็กๆ เสียงแม่ชื่นร้องไห้เจ็บปวด กลายเป็นเสียงประจำหมู่บ้านไปเสียแล้ว ไอ้แก่ จะทำกับข้าวก็ไม่ได้เรื่อง มึงจะให้กูแดกอะไร เศษหมาเหรอ เสียงตวาดของเจตตามมาด้วยเสียงถ้วยชามกระแทกพื้น แม่ชื่นนั่งคุกเข่ากับพื้น มือไม้สั่น น้ำตาไหลพราก ขอโทษลูกชายทั้งที่ไม่เคยผิด วันแล้ววันเล่า ไอ้เจตยังคงตี ด่าทอ กรีดแทงหัวใจผู้ให้กำเนิดเขาด้วยคำพูดเลวทราม มึงไม่ใช่แม่กู กูเกิดมาซวยเพราะมึงแท้ๆ แม่ชื่นได้แต่ทนรับกรรมด้วยหัวใจที่เหี่ยวแห้ง ไม่นานนัก วันหนึ่ง ไอ้เจตขี่มอเตอร์ไซค์เมาแอ่นไปชนเสาไฟฟ้าตายคาที่ ตายอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว เลือดไหลนองพื้นข้างทาง ไม่มีใครไปร่วมงานศพ มีเพียงแม่ชื่นคนเดียว จุดธูปให้ลูกชายทั้งน้ำตา แต่ความตายไม่ใช่จุดจบของเจต หลังเผาศพไม่กี่วัน ผู้คนในหมู่บ้านก็เริ่มได้ยินเสียงร้องโหยหวนยามค่ำคืน เสียงแหบแห้งเหมือนคนเจ็บหนัก แม่ หิว แม่ ขอข้าวกินหน่อย เด็กๆ ผวากลัวไม่กล้าออกจากบ้าน คนเฒ่าคนแก่พากันเล่าขานว่า ไอ้เจตตายไปเกิดเป็นเปรต เปรตร่างสูงโหย่ง ผิวหนังเหี่ยวแห้ง ท้องโตแต่ปากเท่ารูเข็ม มันเดินวนเวียนหน้าบ้านเก่า ทุกคืนมันจะร้องขอข้าวจากแม่ที่มันเคยด่าทอ แต่ไม่ว่าแม่จะวางของเซ่นไหว้เพียงใด มันก็กินไม่ได้ ปากมันเล็กเสียจนไม่มีอะไรยัดเข้าไปได้ มันหิวทรมานเหมือนที่มันเคยทำให้แม่ต้องอดกลั้นน้ำตา กรรมของมันหนักหนา ทรมานนับชาติไม่ถ้วน เพราะผู้ใดตีแม่ ด่าแม่ ไม่เคารพผู้มีพระคุณ แม้ตายไป กรรมก็ตามสนอง ไม่มีวันหลุดพ้น